ใจให้ปีนนะคะ
อะไรนะฮะ
เหมือนไม่เต็มใจให้ปีนนะคะ
เอาลูกบอลใส่กระเป๋าดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมันหลุด
ระวังจะเม็ดโฟมจะเข้าไปในร่างกายนะครับ อย่า
เวลาเวลางมอย่าอ้าปากนะครับ
อะไรคะ โอเคค่ะ
นะครับ
เวลางม
ถ้าลงดีๆนะคะพี่ถ้าดิฉันสุด
อย่าอ้าอย่ายิ้มนะ
โดดเข้าไปเลย
ช่วยหิ้วขึ้นมาด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับ ผมแข็งแรงอยู่แล้ว ไม่สุดนี่ฮะ
น่ากลัวมาก
อ้าวคุณต่อเชิญ
ตายแล้วน้องต่อลงมาเนี่ยโฟมจะล้นออกนอก
นะครับใส่เอาลูกบอลใส่ไว้ในกระเป๋าที่อกเสื้อนะครับ
โอ๊ยโฟมล้น ตาย
กระเป๋า
คุณต่อ
แล้วค่ะ
ที่อกเสื้อมีนะครับใส่ไว้ในนี้นะครับ
อย่ายิ้มอย่ายิ้มเวลาลงไปงมเดี๋ยวมันเข้าปากจริงๆ
เอาไปได้หลายๆใบคุณต่ออย่าเส้นตื้น
ปากคายไป คายออกมาค่ะ
หายใจเลยนะ
อ้าวพร้อมไหม พร้อมนะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
เริ่มครับ เอาให้ได้หลายๆใบนะครับตั้งสี่ท้าห้าใบแล้วก็ค่อยไปคว้าง คุณต่อได้เยอะมากเลยนะครับคุณต่อตอนนี้ได้ประมาณหกใบแล้ว
ตอนนี้ตอนนำ นำอยู่นะคะ
ครับมีโยนให้ด้วยนะครับ เวลาตอนนี้นะครับเหลืออีกเก้าสิบ ประมาณเก้าสิบห้าวินาทีนะครับเยอะแล้วไปได้แล้วนะครับไปได้แล้ว
คุณต่อมาแล้วนะครับ ห่วงยาวครับ เอาละจะแม่นหรือเปล่า
คุณนุ่นเร็วหน่อยครับคุณนุ่น
โอ้แม่นมากครับไม่เป็นไรครับถือว่าเข้าแล้วครับทะลุไปแล้วนะครับ สองลูกแล้วนะครับ เข้าแล้วครับโอ้แม่นจริงๆอ้าวไปนู่นแล้วครับ เข้าแล้วครับไม่เป็นไรครับ
มาแรงๆหน่อยครับคุณต่อมาแรงๆหน่อยไม่ต้อง เหลือเวลาอีก ประมาณห้าสิบวินาทีนะครับหยิบได้สักลูกสองลูกแล้วไปปาได้เลยนะครับ
มีไหมไม่มีรีบไปหยิบนะครับ
ปาแรงๆหน่อยครับ
เร็วครับ เวลาเหลืออีกสี่สิบเอ็ดวินาที เข้าแล้วนะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ได้แล้วนะครับอันนี้ ได้แล้วครับ กลับไปเอาครับเร็วครับ
เหลืออีกประมาณยี่สิบหกวินาทีเอาสักสองลูกพอครับ
เวลาเหลือยี่สิบห้าวินาที
อีกยี่สิบสี่แล้ว
รีบไปเลยครับรีบไปเลยครับ
แล้ว
สองลูกสามลูกพอแล้วครับ
ลูกเดียวก็พอสองลูกพอครับ
สองลูกพอแล้วครับ
แล้วปาแม่นแม่น สิบ
เก้าแล้ว แปดแล้ว สองไม่ได้โอ้ไม่ได้
หมดเวลานะครับ หมดเวลาแล้วอ้าวเชิญทั้งคู่เชิญข้างบนเลยครับ
เชิญครับเชิญ เนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยได้ไปงานกาชาดถ้าไปเนี่ยเขาจะมีเกมแบบนี้บ่อยๆพวกปลาปลาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
จะเก่งเลย
ทั้งสองท่านเอาละครับ
ดิฉันไปค่ะ
คุณตอบ
แต่ไม่ได้ไปปาไปเป็นเป้าค่ะ
ไม่เป็นเป้า
ให้เขาปาค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับว่าเป็น
โอ้ย
นะครับ
อย่างไรบ้างครับ
ดูผลงานแล้วนะครับก็น้อยเหลือเกินนะฮะ
ต้องเปรียบเทียบค่ะ
จะเริ่มจากใครก่อนดี
แม่สีฟ้าก่อน
อ้าว
ห้าพันบาทค่ะ
ห้าพัน โอ้โหนะครับคุณนุ่นนี่โชคดีจริงๆห้าพันตลอดเป็นหมื่นห้าต่อสามพันแล้ว
สีเขียวรู้สึกจะหมดแล้วนะครับทางนู้นมีไหมครับ อ๋อเหลืออีกอันหนึ่งนะครับ ของคุณต่อนะครับรองเท้าเบรเกอร์โฟร์วีลนะครับสำหรับเล่นกีฬาทุกอย่างเลยนะครับ เป็น
ห้าพันได้ ไล่มาเป็นแปดพันต่อหนึ่งหมื่นห้านะครับคุณต่อ
ค่ะ เม็ดสีฟ้าทางนู้นเหลือ
จ้า
เหลือคุณนุ่นตรงนี้นะครับสีฟ้าของคุณนุ่นนะครับ
คุณนุ่นยังไม่หมดนะครับเยอะเลย
ลูกอมท็อปท็อปอร่อยเด็ดเม็ดโต
อย่างนั้นเลย
แฮชแท็ก เป็นสองหมื่นห้าต่อแปดพัน
ยังไม่หมดครับของคุณนุ่นอีกนะครับ
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดอีก
ตรงนี้เป็นอาหารปลาซากุระอันนี้คนก็ชอบปลาก็ชอบ ออกมาเป็นสามพัน
สามพัน เบ็ดเสร็จเรียบร้อย
หมดหรือยังเอ่ย
หมดแล้วค่ะ
นะครับ
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วนะครับไม่มี
ค่ะ
งั้นไล่
แล้ว
เฉลยป้ายก่อนนะคะบริษัท
เฉลยที่เหลืออยู่นะครับ
Trading Plus จำกัดผู้ผลิตและจำหน่าย
กันว่าโอ้โหคุณนุ่นนะครับลอยลำเลยนะครับ
ค่ะ
มี สองหมื่นแปดพัน นะครับส่วนคุณต่อนะครับมี แปดพัน ปลาไม่ค่อยเข้านะฮะ
โอ้เขาจริงๆเขาไปปาก่อนด้วยอ่ะแล้วดิฉันก็ไปเล็มๆของเหลือเขาอะ
เออ เหรอฮะ
เล็มไปเรื่อยๆ
ผมได้
ปลาไม่ค่อยเข้านะฮะ
คุณ
ได้ยิน
คุณต่อเขาใช้เวลาป้ายอยู่ข้างล่างระยะต่ำเขาไม่อย่างนี้นะฮะเขาใช้แบบ
อ๋อเขา
แหม
อ๋อเหมือนเบสบอล
ถนัด
ป่า
เหวี่ยง
ใช้พิชเอานะครับ
ปาแรงไปนิดนึง
คือไม่ได้ทำยังไงแล้วล่ะครับพี่
ไม่รู้ทำไง
จะป่ายังไงดีแล้วฮะเลยนะ
ไม่เป็นไรครับน้องต่อน้องต่อจะกินก๋วยเตี๋ยวได้อีกหลายหมื่นชามทีเดียวนะครับ
โอ้ย
เพราะว่าชุดเครื่องนอนซาตินคุณภาพเพื่อคุณนะครับมอบเงินรางวัลให้น้องต่อสองหมื่นบาท
ขอบคุณครับ
ส่วนคุณนุ่นก็มีนะครับ
ค่ะ
สองหมื่นแปดพัน บาทเป็นทุนสำรองไว้นะครับเป็นทุนสำรองไว้
ค่ะ
เผื่อจมน้ำใช่ไหมพอจมน้ำเรา
บนบก เผื่อว่าจม
ที่จะไป
มีสองหมื่นให้
น้ำปอดบวมอะไรไปนะฮะ
หมายหมายถึงประกันชีวิตใช่ไหมคะ
แช่งคุณนุ่นเหรอคะเนี่ย
ขอบคุณ
เอ๊ะได้ข่าวว่า
คะ ว่าอะไรคะ
ดำนงดำน้ำอะไรกับเขาด้วย
อ้าขอโทษอันนี้ไม่อยากคุยนะคะเรื่องดำน้ำนี่เด็ด
นั่น เด็ด
อย่าให้ดำเลยคุณหนุ่มท่าทางลีลาจะเยอะ
ทำไม
ลีลาเยอะนะ
เดี๋ยวดูตอนดำน้ำ
เดี๋ยวดูตอนดำว่าจะเป็นยังไงนะครับคนนี้เก่งดำน้ำด้วยอะไรนะครับเรากำลังรอโทรศัพท์ท่านผู้ชมอยู่นะครับที่โทรมาเชียร์คุณต่อนะครับ
ครับมาแล้วนะครับ
ตอนโทรมาเนี่ยก็คงตั้งใจว่าคุณต่อไปถึงรอบสุดท้ายแต่ก็อย่างว่าแหละครับดาวรุ่งกำลังจะขึ้นมาอย่างนี้
อืม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไปว่าน้องฟ้าอีกแล้ว
ต้องว่า
ครับขอฟังครับสวัสดีครับ ครับ
ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าคุณต่อคุยเลยครับ
อ่าคุณต่อคุยเสียงเสียงคล้ายๆกันด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิวัฒน์ครับ
วิวัฒน์นะครับ
คุณคุณวิวัฒน์
โทรโทรมาจากไหนคะเนี่ย
เขินๆหน่อยๆ
คุณวิวัฒน์โทรจากไหนครับ
กำแพงเพชรครับ
เฮ้ยก็เหนือ
อ๋อกำแพงเพชร
เอ้ย
คุณวิวัฒน์สบายใจดีนะครับ
ครับ
เสียงเขาเหมือนไม่สบายใจเหรอคะ
คุณวิวัฒน์ครับ
ครับ
ครับ ชมรายการเราอยู่แล้วครับ ชมชมอยู่หรือเปล่าครับ
ตรงครับ ครับอาทิตย์หน้ารบกวนมารับรางวัลหน่อยนะครับ
ชมนะครับ นะฮะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าไม่รบกวนเวลามาก
รายการไม่ค่อยสนุกหรือเปล่าครับ
คุณวิวัฒน์หลับแล้วเหรอคะ
พี่อย่าแซวคนที่เชียร์ผมสิครับ
เสียงเขาเหมือนหลับอ่ะ
ขอบ
คุณวิวัฒน์สัปดาห์หน้ารับรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากเห็นคุณวิวัฒน์เดี๋ยวสัปดาห์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าได้เห็นนะครับท่านผู้ชมว่า
เดือนหน้าพบกันแน่พบกันแน่สัปดาห์หน้า
ว่าคุณวิวัฒน์จะหล่อขนาดไหนยังไงนะครับ เอาละครับช่วงนี้ขอบคุณน้องต่อนะครับแล้วช่วงหน้ารอดูคุณพี่นุ่นเขาดำน้ำแล้วกันนะขอบคุณ
นานนู้น
นะนะก็ได้อายอม
อ่ะพี่กันนะสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณต่อมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้น้องฟ้าพิธีกรภาคสนามของเราจะสัมภาษณ์คุณนุ่นนะครับผู้ที่กำลังจะดำน้ำครับ
ครับ เชิญตัดภาพไปพบได้เลย
คุณนุ่นหายหอไว้ยังคะเนี่ย
ดีขึ้นแล้วค่ะจากเมื่อกี้นี่เหนื่อยมากตอนนี้สดใสขึ้นค่ะ
เห็นไหมครับ แกแพรวพราวจริงๆ
อ๋อมีลีลาเยอะเลยนะคะ
ลีลามีลีลาเยอะเลยค่ะน้องฟ้ามีลีลาค่ะ ลีลาลีลา
ลีลาค่ะลีลาค่ะ
ก็ก็มีพออยู่บ้างค่ะ
อ๋อได้ยินว่าดำมาหลายปีแล้ว
ค่ะ ก็ดำมาตั้งแต่เกิดนะคะไม่เคยขาวเลยค่ะ
อ่าโอเคเข้าไปดำเลยดีกว่าค่ะ
ท่าทางท่าทางเด็กเราจะสู้เขาไม่ทัน
ท่าทาง จะสู้ก็ไม่ได้
เด็กเราจะเอาไม่ทัน
นี่คุณมากลั่นแกล้งอะไรเด็กผม
นี่
ไม่ได้จัดแกล้ง
คุณนุ่นนี่นะครับเป็นแชมป์สองปีซ้อน synchronized swimming นะครับระบำใต้น้ำ
ไปซ้อน
นี่คนนี้สองปีซ้อน
นะฮะแล้วเม็ดโฟมจะร่วงปรูลงมา
เคยเห็นไหมคะ สองปีซ้อนนี่หมายถึงสองปีซ้อนยังไม่โผล่ค่ะ
ใช่ครับ เอาไปดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ครับ เธอเรียนดำน้ำมาด้วยนะครับ
ครับครูฝึกตายไปสองคนนะครับตอนสอนเธอ
ไม่ ไม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะพี่การ
อ๋อยังมีอยู่นะ ยังอยู่นะฮะ
แค่พิการดูสิ เย็นชื่นใจนะฮะ
ยี่สิบเหรียญนะครับถ้าคุณนุ่นเก็บได้หมดนะครับหนึ่งแสนบาทเอาไปเลย
จาก Rejoice My Two in One
ได้ครับทำอะไรก็ได้ตามสบายครับ มีเวลาให้หนึ่งนาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วบอกครับพร้อมนะครับ พร้อมแล้วน้ำมาครับรอเดี๋ยวนะครับคุณนุ่นน้ำมา น้ำมาอะไร
ปลากินมด น้ำลด
ต่อผุด
มดก็ผุด
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ไป หมดเวลาลงไปแล้วครับหนึ่งนาที
น้ำค่อนข้างแรงนะครับวันนี้แล้วก็ใสดีทีเดียวนะครับคุณนุ่นก็น่าจะเก็บได้เยอะทีเดียวนะครับดูซิว่าเป็นไง
ครับการลอยตัวใช้ได้เลยนะครับ
ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อท่านผู้ชมชมตอนนี้ครับชมศูนย์เจ็ดโชว์จบแล้วนะครับติดกับโรงแรม Imperial Queen's Park นั่นเองนะครับตอนนี้เขากำลังมีงานทวยราชสดุดีห้าสิบปีเฉลิมขวัญนะครับ
ครับในวโรกาสนะครับห้าสิบปีราชาภิเษกสมรสและห้าสิบปีบรมราชาภิเษกนะครับ
ครับ
เรามีกิจกรรมนะครับพร้อมด้วยการแสดงดนตรีนะครับจากวงเฉลิมราชนะครับพร้อมนักร้องที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับงานเริ่มเวลาประมาณ
เฉลิมราช
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
พอดีเลยศูนย์เจ็ดเลิกปั๊บไปไปร่วมงานได้เลยนะครับคุณนุ่นมาแล้วนะครับแม่
ครับ มาแล้ว
ไม่ว่าเธอจะอยู่ในชุดใดเธอก็จะมีลีลาตลอด
นุ่นไหนนุ่นไฮเปอร์
ไม่หยุดเลย
คิดว่าหมดไหมครับคุณนุ่น
ไม่หมดอะค่ะน่าจะ
เอามาใกล้ๆนะครับ
น่าจะไม่หมดค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เหรอครับ
ก็แหมพ่นแรงขนาดนั้นนะคะ
แต่หน้ายังอยู่นะครับหน้ายังดีอยู่มาก
อ๋อยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
หน้ายังไม่หมด
หน้ายังเหลือใช่ไหมคะ
ยังเย็นเหมือนเดิมนะ
ดิฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ
เหรอครับ
อันนี้สวยธรรมชาตินะคะมันก็ติด
เหรอฮะ
นะครับ
อยู่ได้
อ๋อค่ะ
สวยทิพย์นะครับ
รู้สึกมาสคาร่าเข้าตาค่ะ ไม่ได้แต่งเลย
เอาเป็นว่าเรามานับกันเลยดีกว่าครับคุณนุ่น
อ้าว
ค่ะ
ดูซิว่าจะมีกี่เหรียญนะครับ
โอ้ยหมดแรงช่วยหยิบหน่อยสิคะ
ไว้ให้คุณฟ้าแล้วกันนะฮะ
จะยิ่งนิ้วหักอยู่
เดี๋ยวนะคะ หยิบอะไร
โอ้โ
เอาละครับมาดู
คะ
หนะฮะ
กันอ่าโยนวางไว้ในนี้หมดเลย
ล้วนๆนะครับมีศูนย์เจ็ดติดมาบ้างนิดหน่อย
อันนี้รู้สึกจะใช้เท้าเขี่ยโอ้ยโทษค่ะ
นี่คุณไม่ได้ใช้ไมค์คุณพูดเขาไม่ได้ยิน
อ้าวเหรอคะอันนี้รู้สึกว่าจะใช้อย่างนี้ได้ยินไหมคะ
ท่านผู้ชมไม่ได้ ได้ยิน
คุณคุณหยิบมาให้หมดก่อนแล้วกันครับ จะปล่อยมุกอะไรเดี๋ยวทีหลังนะฮะ
ผมจะได้นับเลยนะครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
อ่า
หมดยังครับ
มีอีกไหมฮะ
หมดหรือยังครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
หมดแล้ว
จะให้ช่วยล้วงไหมคะ
มีแว่นไหมคะจะดำดู หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะคะ
มุกเยอะจริงๆพักผ่อนบ้างนะครับคุณนุ่น
นะครับ
หนึ่ง
โอ้ย
ตกใจนับไม่ทันใช่ไหมฮะ
เบาๆค่ะ
ต่อไปสองนะครับ
ห้า จะพูดอะไรไหมฮะ
ไม่พูดค่ะใช้ท่าอย่างเดียวไม่มีค่ะ
มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
สิบเหรียญ
เหรียญครับ
ขอบคุณค่ะไม่ทำหน้าสงนสงนขอบคุณ
แหมเสียชื่อนักดำน้ำ
ไม่ใช่เวลาเราบอกว่าเป็นนักดำน้ำเนี่ยเราจะนึกว่าหมามันต้องสิบสิบ
ถือไว้เลยก็ได้นะฮะ
เออ
กว่าเหรียญขึ้น
อ่า
สิบเหรียญเอง
ไป
ใช่นะครับ
ก็ฝึกดำมาเนี่ยดำสวยค่ะไอ้ดำงมเหรียญไม่ค่อยได้ทำค่ะ
อ๋อ
นะคะเมื่อกี้เห็นท่าสวยไหมคะมีแหวก
ท่าสวยครับ
สวย
ว่าย
ท่าสวย
มากนะครับ
แต่เหรียญไปไหนไม่รู้นะคะแหวกว่ายอย่างเดียวเลยโอ้สิบเหรียญ
เป็นการโชว์สรีระสิบเหรียญนะครับเหรียญละ
สรีระ
สามพัน บาทนะครับก็รวมเป็นเงิน
สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นบาท
ขอบคุณค่ะ
จากวี
ขอบคุณค่ะ
จอยส์ใหม่ทีวันนะครับ
Rejoice two in one ได้รับไปเรียบร้อยแล้ว
คุณนุ่นก็รับไป สามหมื่น บาทนะครับ ทั้งหมดสิบ
ค่ะ
เหรียญ ตอนนี้คุณนุ่นรับไปแล้ว
รับแล้วต้องให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับบ้าง
ครับ
ไปทางด้านนู้นเลยครับ
โอเค
ค่ะ
ที่คนอรถทิพย์นะครับ
ขนอรถทิพย์
แม่คนอฉากใหม่
ฉากใหม่สดใสต้อนรับทองคำหนัก สี่สิบ บาทแล้วนะครับ เดือนนี้
คนอรถทิพย์นะครับ เราจะให้คุณนุ่นจับท่านผู้ชมเอ่อไม่ใช่ไปรษณียบัตรใช่ไหมชิ้นส่วนของคนอรถทิพย์ที่ท่านผู้ชมส่งมานะครับ
จับชิ้นส่วนของนรถทิพย์นะครับ
ค่ะ
ถ้าหากทายจำนวนเหรียญที่คุณนุ่นจับได้ถูกต้องนะครับทองคำหนัก สี่สิบ บาทเป็นของท่านผู้ชมทันทีเลย
ทันทีนะครับ
ค่ะแต่ก่อนหน้านั้นต้องเลือกเป็นว่าเป็นหมูหรือเป็นไก่ใช่ไหมคะ
อ้าว หมูหรือไก่ครับคุณนุ่นหมุนเลยครับไฮเทคไหมฮะ
ไฮเทคมากนะฮะ
นี่ต้องใช้ตังค์ด้วยนะคะ หยอดไปแล้วห้าบาทค่ะ
ล่วงมาแล้วครับ
ล่วงมาแล้วครับ
เป็น
เราใช้งานเธอหนักมากครับหยิบมาแล้วบอกด้วยครับรถอะไรครับ
เอ็กเอ็กเอ็กกุ๊กกุ๊กรถไก่ค่ะ
รถไก่นะครับเราก็จับไก่กันทางด้านนี้เลยครับรถไก่
จับไก่กันเลยเหรอคะ
ครับจับเลยครับ
หนึ่งชิ้นกลางอากาศ
อ้าว ว้า
เห็นไหมครับ
ขนออร่อยมาก
มา
อร่อย
ค่ะ
แล้วนะครับถ้าเป็นสิบเหรียญนะครับก็จะได้รับทองคำหนักสี่สิบบาทนะครับถ้าถ่ายว่าสิบเหรียญนะครับ
มาก คุณวราพรแก้ววิเชียรนะครับจากสุขาภิบาลสองบึงกลุ่มกรุงเทพนะครับ
โอ้ใกล้ๆนี่เองนะครับ
ทายว่าคุณนุ่นจะเก็บได้สิบสี่เหรียญเจ้า
แม่นะครับ
เพราะฉะนั้น
เห็นผิดเป็นชอบไปนิดนึง
ทองคำนี่จริงๆสิบสี่เหรียญน่าจะได้นะนักดำน้ำอ่ะ
ใช่นิดเดียวเอง
ก็ได้แต่
เนี่ยไปแกล้งคุณวราพรเขาหยิบมาได้แล้วไม่ยอมหยิบ
ใช่ ก็โยนทิ้งไป
ไม่ได้แกล้งเลยจริงๆหยิบได้สิบห้า
นะครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วปล่อยไปห้า
ก็พลาดไปนะครับทองคำสี่สิบบาทก็ยังไม่ออกไปนะครับ
ก็จะมาดูกันว่าคุณวราพรจะได้กี่ทองคำหนักเท่าไหร่
เท่าไหร่
กี่บาท
ข้างหลัง
นะครับทาง
นะคะ
นี้นะครับ
นี้นะครับ
คุณภาพของขนมรสทิพย์จะผัดทอดหมักยำแกง
หมักยำแกงและก๋วยเตี๋ยว
เอาป้ายไหนดี
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อะไรอะไรดีเหรอคะ
คะ
ในนี้มีทั้งหนึ่งบาทสองบาทหนึ่งบาทห้าสิบหรือห้าสิบ
และห้าสิบตังค์ก็มีนะครับเลือกให้ท่านผู้ชมทางบ้านครับ
เอาเราชอบ เราชอบแบบน้องต่อเขาชอบเล่นเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ออกมาเป็น
สองบาทไหมสองบาท
สองบาทไหม
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทค่ะ
เหนื่อยครับ
ก็ได้ตามปกติฮะบาทหนึ่ง
คนที่ฉันขี้เหนียวยังไงไม่รู้นะ
ทองคำหนักหนึ่งบาทไม่เป็นไรครับไม่ไม่ไม่
ครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรได้ทองคำหนักหนึ่งบาทไปนะครับ
ส่วนคุณนุ่นนะครับนี่นะฮะ
คุณนุ่นจะได้รับ
เอ็กเอ็ก
นี่ค่ะ
ค่ะ
ขนอรสทิพย์นะครับมีหลายแบบหลายขนาดหลายรสสองรสหมูกับไก่นะครับ
ค่ะ
ไปปรุงอาหารหมักทอดยำอะไรนะคุณหนุ่มพูดเร็ว
หมักทอดยำแกงนะครับหรือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อร่อยหมดเลยนะครับทำอาหารไปเองเป็นไหมฮะ
ชอบทำค่ะ
เลยครับ
เจ้าเจ้า
แต่
มา
ทำอะไรฮะ
ไม่มีใครทานค่ะ
นะฮะ
เอาละครับไปไป